สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัจจุสู่คนเด้อพบพ่อเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้กสิมาเขาครัวเห็ดเมนู ลาบเหนียวปลาตองนี่เนาะพี่น้องเขาก็ได้ปลาตองมาเนาะบ่ได้ไปหาเองดอกพี่น้องซื้อก็จะมา แต่โตใหญ่เติบอยู่เนาะ บ่ได้กินลาบเหนียวแต่ดนละส่วนใหญ่จะกินเป็นก้อย ก้อยเนาะมื้อนี้จะมาเห็ดลาบเหนียวเนาะพี่น้องว่าลายยาห่างไปเบิ่งกันไปชมกันเลยพี่น้องอาจจะแล่อาจจะมาขูดเอาแต่เนื้อมันเนาะเพื่อจะทำการลาบเหนียวไปไปกันเลยพี่น้อง
ก็สิพับแขนเสื้อกันนะ
ตอนนี้เขาก็จะมาทำการแร่เนาะพี่น้อง มันก็สิเปียกๆอย่างเด้อเหือนครัวเหือน่เพียก็ได้
นี สุดท้ายมันก็
หัวกระดูกมันเขาก็สิอัน่
ทบขึ้นได้เห็นบ
ต้ม
ทบขึ้นได้เห็นบ่เออ เออ
ก็มีดบกคมนะว่านี่ ฝั่งไทยเอิ้นปลากายบ่ข่อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เราเอิ้นปลาตอง มีดบ่คม ปกติกินแต่สิมือพอมันลงมือเองเลยมัน เนื้อมันเหนียวได้พี่น้องปลานี่นะ
แกะแห้งเลยแต่ว่า ไหนขึ้นบักพอทีเลย แกะใน มันแดด เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แกะกินเห็นไหม กินได้ไหมเห็นไหม เอามา
ตอนนี้เราจะมาขูดเอาแต่เนื้อมันเนาะพี่น้อง
เอาเอาไปแล้ว ไปแล้ว
ปลาเนี่ยเนื้อมันเป็นเหนียวๆ มาเนี่ย ขูดใส่ถ้วยไว้
ไปกิน
ลืมไปเลยแต่ว่ามันเสร็จ จืดเห็ดเผื่อเด็กน้อยกินเนาะ ต้มแบบใส่เลือดกระดูกหมูจ้ะ เอาเป็นลูก นิ้วเก๋นิ้วเก๋
ลุกกินลุกกิน
มันกลางมันนี่เนาะ
อืมลุกกินน้ำกัน
นั่งมันก็จะไปต้มเนาะต้มเห็ดน้ำสุกลองคอ
ลุกกินลุกกินกิน
ต้มเอาน้ำนัวมันน่ะ
ตัวนั้นกินมาดินี่ตัวนั้นกินไปกินเลย
ไปไปใช้แต่เช้า
เออกินกันเด้อ
ใช้ขลดไปกิน ตื่นแล้วก็ได้ยินเสียง
กินดีกินดี กินดี เออกิน อ่ะ
ใส่น้ำส้มสายชูใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลพริกเจียวน้ำเจียว เค็มเจียวกระแซ่บนี้ เค็มเจียวคือว่าไม่ใช่ค่ะ น้ำตาลมาพูดกัน
เอาเลยครับก่อนเจ้าเออ
กระดูกหมูที่ชิ้นมันติดกระดูกฮะบี้บี้ ให้ลูกกิน โอ้ยขับรถไปใช่ปะ
ซื้ออุปกรณ์สามอยู่เออ นั่นแหละ
ที่ที่สี่ห้อ ยังบ่ถอดให้มันแดดกัน กันไงไง ผมก็ต้องเป็นไง มันมันยังมันมัน เอ๊ะ เอาไปยังติดมันนี่มันนอน
กินดี
มันห้องเด้ก็บอกมันวานอยู่ห้องกาแฟนี่มันนอนเข้าไปในเย็น
กินดีกินดี
ห้องนู้นนะ ห้องมามันห้อนท่าน ตากแดดมันห้อนเลย ถอดทำไมมากัน
เออ
ระวังขูดเอาไปชิมมัน สูเกลือจนสุ่มให้เราบ่ห้อนไปเอานั่นน่ะเกลือแล้วค่ะจนออกเอาห้อนเลยตู้ยังห้อนมันแดดมันออกมาดินะ มื้อนี้มันมีน้ำหมอกเอ๊ะแจ๊ะแจ๊ะมันมีน้ำหมอกมันห้อนกลางเย็น
กินยัง เออ
ตื่นเช้าน้ำหมอกเต็มเลย
นี่นี่เอาไปเอาไป
เกลือตุกเตะ มาที่มาให้มันลงสูงนี่ ไม่ได้มา ผมบ่มี
เออ
นี่เอาไปหมัดมันมันนอนมันหมัดหรือเอามัน
กินกิน
หัวมันมัดออก
อืมกิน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  เออกินดีๆนะเออ
แข็งแข็ง นี่นะ ตื่นเหตุอีก แข็งนะ
กินกินกินตอนนั้นอ่ะกินนี่สดละบาดนี่ หามันให้มันสดเลยนี่ อ้าวสด
พี่ของน้องพี่น้ำ
เอา
มันบ่แห้งน้ำมันบ่มีเลย
ตอนนี้ก็ขูดได้แต่เนื้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเขาจะมาฝักก่อนเนาะฝักแล้วจังสิไปตำโบราณได้ดอกปั้นนังนี่
ว่าบวกหากันนะ
เจียวเจียวนะ ใครเอารถก่อน
แล้วมันสิป้อนนะ รถไปรถรถ บ้าบ้า
เออ เออ
รถ
เหนียวเหนียว
อืมอ่ะ เอาเอง
อร่อย อย่าเอาห่วงให้โทรศัพท์กินกิน ทูจะมีบนเลย
โอ้ยเนาะพี่น้อง
เออ อืม
ก็จะน้ำ
อันนี้ก็เป็นเนื้อปลาเนาะพี่น้องที่เราผักเรียบร้อยโบราณปานใดเนาะแล้วก็มี ข่านี่ก็จะเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ ใส่ใบคอยใส่ใบ มะนาวพร้อมแล้วก็มีพริกป่นข้าวคั่วแป้งนัวพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือนี่ น้ำปลาแดกต้มก่อนน้ำปลาแดกก็ต้มให้มันเย็นเนาะต้มให้มันเย็นแล้วก็เดี๋ยวเขาตำมันนี้ได้ก็คอยเจ้าลงไปแทนหน่อยเจ้านะพี่น้องเนาะไปต้มปลาแดกกันเลยไปนี่ตอนนี้เขาก็เอาน้ำปลาแดกข้างใส่ไฟแล้วเนาะ เดี๋ยวหน่อยเขาจะต้มมันพวกหัวแล้วก็หนังมันเนาะพี่น้อง เจ้าน้ำลงไป รอให้น้ำปลาแดกเดือด นี่เขาใส่ข่าพร้อมเนาะ ลาบปลาเหนียวเขาต้องเห็ดแนวนี้เนาะอันปลาแดกเขาต้มจากน้ำเปล่าใส่ข่าเนี่ย ขาดบ่ได้เลยนะน้ำปลาแดกไฟก็ยังบ่ขึ้นอยู่ เขาก็จะต้มบ่เฮิงดอกพี่น้องต้มมันเดือดแล้วก็พอ ใส่น้ำไปอีกหน่อยนึง แดดแท้ๆ ตอนนี้น้ำปลาแดกเขาก็เดือดแล้วก็พอแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็จะมาข้างน้ำที่ต้มกระดูกปลาเขาก่อนเนาะ ใส่ข่าลงไปพี่น้อง
รถได้ไหมว่าไม่เห็นชดเลยเอา ดี
ชิ้นปลาลงไปตำก่อน ติดไปน้ำถ้วยน้ำยังกระเบิดไปลายเลยชิ้นปลาก็ได้ ต้มโตขึ้นนะเดี๋ยวมากินกิน หนังหัวได้นิ้วเลยกินมาดิ ภาพมันบ่อยากแจ้งไปเด้อมันแดด ยิ่งฉกกันอยู่ขึ้นน้ำมันตำในก็ได้ เฮ้ย
มาหยอดไป
เดี๋ยวก่อนตำให้มันสักพักหนึ่งจะหยอดใส่
ไม่เงี้ยคุณกี้อ่ะ
น้ำมันบ่ทันได้เย็นอยู่ กู้พี่น้องเอ้ย อิ่มมั้ง ลายจุด ลายจุดต้น ก็ใจให้ส่งปีนเนาะเออ ส่งปีนเปลี่ยนเพื่อนๆให้เพื่อนตื่นมาปีนค่ะ
แม่นี่ไอ้ส่งน้ำปีน
ไปมาส่งลูกเอิ้นลูกเอิ้น เอิ้นเอิ้นลูก ไอ้บ้านเอิ้นนี่ เออเออพอพอป้ายังถืออยู่มับเลย เอิ้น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  ตอนนี้เราก็จะมาแจ่วน้ำกันพี่น้อง
เออมามามา
ค่อยๆแจ่วไป
เออ โอ้ เออ เบิดมาเลยใช่ว่าเบิดแล้ว
อิ่มเลยเราอิ่มเราไปกินได้ค่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วอะไรวะ
ไปเติบไปสิทำแนวอื่นถึงไปกิน
อย่าให้จะให้จะเจ็บ
เก่ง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 กินได้ไหมนี่ได้น้ำในถ้วยนี่กินได้ยังติดต่อนะ อิ่มแล้วไปแล้ว
อ่ะจับ
ตอนนี้เขาก็ใส่ ชูรสใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นลงไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องใส่ผักขะหยาลงไปเนาะ
จับ จับ
ตำนวดของกันมาเนี่ยตอนใส่ ลืมคิดว่ากดกล้องเลย ที่แท้ยังไม่ได้กดพี่น้องเอ้ย
เกีย
เดี๋ยวบ่เห็นเลยว่าใส่จำได้จำได้
เออกระปูกระปู อ่ะอ่ะกินน้ำอ่ะ มากินบ้าง มากินว่าน้ำนี่
อีหยังลูกอีหยัง โอ้ยเฮ้ย ถึงหากูได้เหรอ
จาก โบราณบันไดขึ้นมาเครื่องขกเลย
ไปไล่แล้ว
โอ้ยกินแล้วก็ยาได้เลยไปไปไป มาอยู่ทั้งเดียวไว้
มานี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาเกลือใส่ก่อนจักน้อย
อากู
ย่ามันเค็มนี่พี่น้อง
อากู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 
ใส่เกลือก่อน
อากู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 
ส่วนน้ำปลาแดกน้ำต้มปลาแดกกะเอาเนาะ กะเอาว่าเขาหมักเหนียวสำใดนะ
จับเลยพี่
แม่จับตึกปูให้บ่
อ้าวมือดีมึงจับเด้อ
กระปูลูกปู ปูคายปูคาย
อื้อหือ ตั้งฉากก็ได้นี่
ไม่ก็เลยประจัก ลืมไปเลยจนใหม่
เออกระปูกระปูกระปูนี่กระปู กระปูนี่อ่ะถ้ากระจับเลย
กระเด็นติดเชื้อเต็มอยู่ ตำแหงพด
อันนี้นี่นี่ นี่นี่นี่ นี
หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็แล้วเป็นขีดร้อยเนาะพี่น้องเราจะมาตักใส่หม้อเนาะ
่
มาอุ บางคนเพิ่งกินดิบแต่ว่าเราบ่อยากกินดิบนะกินบ่ได้พี่น้อง ย่าน เอาข้าวเหนียวคุยนี่คักปันยังได้นี่ เห็ดส้มก็คักแล้วพี่น้องเห็ดลูกชิ้นก็คัก ปลานี่เนื้อมันเหนียวมันฟูจะบิดได้เนาะจะบิดหาเนื้อมันน้อยหนึ่งเนื้อมันซ้ำนี่แหละ
งอมันงอแล้วมันเห็นบ่ปูเฮือนเขา
บัด บัดมาอันมันตำมาตำใส่น้ำมันก็เนื้อมันฟูขึ้นฟูขึ้นเนาะ ก็ได้ลาย ลาบเหนียวปลาตอง เขาจะบ่คนเนาะเวลาเขาคั่วเขาจะบ่คน เขาจะพา
ชิมเลย ฮะ
บ่
อ้าวต้องแตะเบิ่งนี่แหล้วจางมันเค็ม
ต้องแตะดอกแซบเซย แซบ
อิหยังลูกอิหยัง
โอ้แซบอะไร
เฮ้เฮ้ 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 เอ้าเฮ้เฮ้
แซบหนาแซบสุดๆเลยนะพี่น้องเหนียวสุดๆ ตอนนี้เราจะมาคั่วก่อนเนาะ เวลาคั่วเราต้องใส่ไฟอ่อนๆได้พี่น้องเอ้ย ไฟอ่อนๆกึดไว้อยู่นี่ทาเบิ่งไฟแห้ง เมื่อกี้นี่ไฟแห้งพี่น้องเอ้ย มันหลุด อยากใหม่ละ อย่างก็น้ำบ่พอแน่นอนเลยตอนเขาใส่นะเนาะมันหลุด อยากใหม่ไว้ ตอนนี้เราก็คั่วแล้วเป็นทีร้อยจะมาตักใส่จานก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้องหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละเนาะ
กินบ่นี่เอา
โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกันเด้อพี่น้องเพื่อสิพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาพบพ่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบาย
เอา สั่งแทนซื้อมาให้